สวัสดีทุกท่านด้วยครับอยู่ผมแล้วครับกับเกม Black Hawk Rescue Mission 5 นะครับ วันนี้เราจะมาอธิบายกันเรื่องของการแต่งปืน มีคนถามมาว่าแต่งปืนยังไง เลเซอร์ใช้ยังไง ไฟฉายใช้ยังไง หรือติดตั้งอะไรยังไง วันนี้มาดูกันครับ มีคนคอมเมนต์มาว่าอยากให้ พูดถึงการแต่งปืนหน่อย สงสัยในการแต่งปืน บางคนใช้ปืนไม่ได้ หรือแบบว่า scope บางอย่างมีปุ่มพิเศษ หรือเลเซอร์บางตัวติดตั้งยังไงทำไมเปิดไม่ติดต้องใช้คีย์ลัดอย่างเดียวต้องใช้ไอตัว key tab อย่างเดียวใช้คีย์ลัดไม่ได้ วันนี้ผมจะมาอธิบายว่าต้องทำยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับ วันนี้จะมาแต่งปืนเป็นด้านของตัว M110 จะแต่งว่ามีอะไรที่ต้องใช้งานบ้าง พวกเลเซอร์ไฟฉายหรือ ขาซ้ายหรือการเก็บเสียงต้องติดตั้งยังไง เดี๋ยววันนี้จะอธิบายตัวอย่างก็คือ M110 ผมจะแต่งเป็นด้านของ พานท้ายผมจะเลือกเป็น PWS ก็คือเป็นพานท้ายตัวนี้ ใช่ แมกกาซีนเพิ่มเป็น 20 นัด ขาจับด้านหน้าผมจะใช้เป็นขาจับขาซ้ายเอาไว้นอนยิง จะได้แบบยิงนิ่งๆ นี่ก็เลือกตำแหน่งก่อนเลย ประมาณนี้ ด้านหน้าจะติดตั้งเป็นเรื่องของเก็บเสียงก็คือเป็นตัวนี้ ผมจะมาอธิบายเรื่องของตัวปุ่มลัดคือเป็นตัวของฝั่งนี้ก็คือ fast tab ลงมา ก็คือจะมีปุ่มพิเศษขึ้นมาก็คือถ้าเป็น RMT ตัวนี้จะมีปุ่ม 2 ปุ่มขึ้นมาให้เรากด ก็คือถ้าฝั่งนี้ติดตั้งเป็นด้านของ scope ไม่ใช่เป็นเลเซอร์กับไฟฉายจะมี 2 ปุ่มอย่างนี้ ซึ่งถ้า เราไม่ เซตคีย์ลัดฝั่งนู้นก็คือมันจะมีคีย์บอร์ดจากฝั่งนี้คือตัวนี้ ด้านของไฟฉายหรือเลเซอร์ มันจะมีแค่คีย์ลัดคีย์เดียวคือตัวนี้ J K L Y U I มันจะมีคีย์ลัดแค่นี้เลย ซึ่งจะเป็นการกดปุ่มครั้งเดียวเพื่อเปิดอย่างใดอย่างหนึ่ง ตัวอย่างเช่น ถ้าผมตั้งคีย์ลัดเป็น Y ต้องมาตั้งตรงนี้อีกทีหนึ่งว่าจะเปิด Duo คือทั้งคู่เลยไหม ก็คือจะเปิดทั้งไฟฉายและเลเซอร์ หรือเปิดแค่เลเซอร์ หรือเปิดแค่ flashlight อันนี้ก็ต้องดูกันอีกที หรือถ้าคุณจะเปิดแยก คุณต้องมีตัวเรื่องของตัว RMT ตัวนี้ ก็คือเลือกสีก่อนว่าจะเป็นสีอะไร เช่น ปุ่มซ้ายผมจะเป็นสีแดง ปุ่มขวาผมจะเป็นสีเหลือง ทีนี้พอเราเลื่อนมาใกล้ๆ มันจะมีอันนี้ขึ้นมาคือคีย์บอร์ดล็อก ก็คือเป็นคีย์ลัดเพิ่มขึ้นมาอีก คีย์แดงผมจะตั้งเป็น Y ส่วนคีย์เหลืองผมจะตั้งเป็นตัว U ทีนี้ปุ่มซ้ายจะเป็นตัว Y ปุ่มขวาตัวสีเหลืองก็จะเป็นตัว U ทีนี้เรามาเซตฝั่งนี้ครับ ด้านหน้าของไฟฉายกับเลเซอร์เนี่ย มันจะมีคีย์ลัดขึ้นมา ก็คือเป็นคีย์ลัดสีว่าจะสีไหน ผมจะให้ตัว Y เป็นเลเซอร์ เป็นสีแดง ส่วนตัว U ตัว U จะเป็นสีเหลือง อย่างนี้เป็นต้น พอเราใช้งานจริงตัว Y ตัว U ก็คือจะเป็นคีย์ลัดของตัวแยกเลย อย่างนี้ ทีนี้อย่างต่อไปผมจะแต่งเป็นด้านของ scope ผมจะใช้เป็น scope ตัวไกลๆหน่อยเพื่อใช้กับตัว M110 จะเป็น1คูณ16 เอ้ย1คูณ6ก็คือสามารถใช้ scope 1ได้ถึง 6 ก็คือในตัวเดียว ทีนี้ผมจะติดเรื่องของตัว dot เป็น dot ข้าง ตัวนี้เดี๋ยวอธิบายว่าใช้งานยังไง แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนลายตัวนี้เป็นตัวนี้ โอเค ทีนี้ M110 หน้าตาผมก็จะประมาณนี้ นี่เลย M110 จะหน้าตาที่แต่งก็จะประมาณนี้เลย อย่าไปดูด้านนอกกันดีกว่า หลังจากที่แต่งปืนเสร็จแล้ว ปืนเราก็จะอยู่ด้านหลังตรงนี้เลย นี่ โอเค ทีนี้ผมจะอธิบายเป็นรายตัวเลย ก็คือเรื่องของขาตั้ง ขาตั้งพอเราติดตั้งเสร็จเนี่ย เราต้องหมอบก่อนนะ เหมือนที่ผมเคยอธิบายไว้ หมอบก็กด F ทีนี้ตัวปืนเนี่ยมันจะอยู่แค่ในรัศมีอยู่ประมาณ 90 องศา ถ้าหลุดเกินกว่านี้ขาตั้งจะหลุด เห็นไหม ขาตั้งจะหลุดออก จะอยู่แค่ระยะนี้เท่านั้น โอเค ต่อไปเป็นเรื่องของการซูม ก็คือการซูมเนี่ย ตอนนี้จะเป็นคูณ 1 อันนี้เป็นคูณ 1 หากซูมเนี่ยต้องเลื่อน อย่างนี้ พอเราเลื่อนเสร็จเนี่ย มันจะอยู่ระยะประมาณที่ scope นั้นกำหนด อย่างเช่นผมเลือกมาเป็น1คูณ6ก็คือระยะ1ถึง6โอเค หรือถ้าใครที่ดูคลิป short ของผมก็คือถ้าใช้ holo คู่กับ G33 เวลาเลื่อนเนี่ยตัวของ G33 จะเปิดการใช้งานในการซูมขึ้นมาแทนประมาณนี้ ส่วน scope ด้านข้างที่เป็นตัว T ใช้งานยังไง ก็คือกดตัว T มาจะเป็นอย่างนี้ ก็จะเป็น dot เปล่าอย่างนี้เลย ก็คือต้องกดตัว T ก่อนหนึ่งครั้งเป็น dot ขึ้นมา เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาใช้กดตัว T ทีนี้เป็นเรื่องของไฟฉาย ไฟฉายกับเลเซอร์ที่ผมติดตั้งมาที่ผมตั้งคีย์ลัดเป็นตัว Y กับตัว U ทีนี้เรากดตัว Y ตัว Y เป็นเลเซอร์อย่างที่ผมตั้งมาเลย และตัว U จะเป็นไฟฉาย อันนี้จะมองไม่เห็นเพราะว่าไฟฉายที่ติดตั้งมานั้นเป็น IR ต้องใส่ Night Vision จะเห็นไฟฉายเด้งขึ้นมาอย่างนี้ นี่คือผมกดตัว U นะครับ อย่างนี้เลย เดี๋ยวไปให้ดูใกล้ๆ เดี๋ยวปิดตัวเรื่องของโฟกัส เห็นไหมครับ มันจะมีเลเซอร์อยู่อันนึง นี่ อันนี้คือเลเซอร์ อันนี้คือไฟฉาย ซึ่งจะแยกกันโดยสิ้นเชิงเลย ถ้าไม่ได้ตั้งคีย์ลัดไอ้2ปุ่มเนี้ยขึ้นมา เวลาเราตั้งคีย์ลัดมันจะได้แค่คีย์เดียว ก็คือใส่ในเลเซอร์ ในตัวฐานของเลเซอร์กับไฟฉาย คือสมมุติผมกดตัว Y ก็จะเปิดทั้งเลเซอร์กับไฟฉายพร้อมกัน แต่นี่เซตคีย์ลัดมา ของปุ่ม Fast Tab ฝั่งขวา ก็คือตัว Y กับตัว U หรือถ้าใครอยากตั้งปุ่มนอกเหนือจากนี้ก็คือคีย์ที่มันมีให้ ก็จะสามารถใช้คีย์ลัดที่มีให้ใช้ได้เลย ทีนี้จะอธิบายเสริมเรื่องของการที่ให้อาวุธมาอยู่ด้านหน้า ก็คือด้านหน้าอก อันเนี้ยผมไม่ได้แต่งมา อาวุธเราอะจะอยู่ด้านหลัง แต่ถ้าหากไปแต่งจะอยู่อีกอันนึงก็คือสำหรับ M110 จะอยู่ตรงนี้ จะเป็นสลัก เวลาเราติดตั้งไปเนี่ย เราสามารถให้ปืนเนี่ยอยู่ตรงอกเราได้ แบบนี้เป็นต้น ก็คือเปลี่ยนจากด้านหลังมาเป็นด้านหน้า อันนี้สำหรับใครที่ชอบให้อยู่ด้านหน้าคือต้องติดตั้งตัวนี้ แต่ถ้าหากใครไม่ได้ชอบก็คือสามารถปลดออกได้ อันนี้ต้องอยู่ ที่ตำแหน่งปืนแต่ละอันจะไม่เหมือนกัน ต้องดูดีๆด้วยว่าอันไหนในการติดตั้ง สำหรับการสาธิตปืนในการแต่งปืนวันนี้อธิบายตรงไหน แล้วยังสงสัยอยู่ เม้นต์มาได้เลยครับ แล้วก็เดี๋ยวจะอาจจะตอบ แล้วก็อาจจะทำช็อตมาให้คนหลายๆคนดูด้วย สำหรับใครที่อยากเล่นด้วย เข้ากลุ่ม Discord ในลิงก์ใต้คลิป เป็นกลุ่มมาคอ เป็นกลุ่ม roleplay ใครสนใจเข้ามาพูดคุยกันได้ สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้ว ขอบคุณครับ